คำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม คลิปนี้มีเนื้อหาและคำหยาบคายรุนแรงจากการทะเลาะกันของผู้เล่นในเกม ซึ่งอาจไม่เหมาะสมสำหรับเด็กและเยาวชนที่อายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ถ้าหากคุณอายุยังไม่ถึง ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองหรือผู้ใหญ่ก่อนตัดสินใจรับชมเพื่อความปลอดภัยทางด้านเนื้อหา
คืองี้ ก่อนจะเข้าไปดู จะอธิบายเรื่องให้ฟังก่อน คือไออาหวังเนี่ย มันกำลังคุยเล่นกับทิวลิปฮึบก็คุยคุยกัน ทีเนี้ยไอ้โล้นเนี่ยมันเดินมา แล้วมันเหมือนรู้จักกับทิวลิปอยู่แล้ว แล้วมันก็มาด่าทิวลิป ว่าเออเมื่อไหร่มันจะเข้าอะไรประมาณนี้ มันก็ชวนกันเล่นเกมมานะทีเนี้ยไอ้อาหวังเนี่ยมันไม่รู้ มันเลยปกป้องทิวลิปด้วยกันเฮ้ยคุณจะไปด่าเขาทำไมเขาเป็นผู้หญิงอะไรประมาณนี้ ทีเนี้ยไอ้โล้นมันเลยร้อนพอไอ้โล้นร้อนเนี่ย มันก็เลยด่าแหลกเลย เรื่องมันมีแค่นี้เอง แค่นี้เองนะ แค่ไอ้อาหวังเนี่ยมันไม่รู้ว่าสองคนนี้เขารู้จักกัน มันมาปกป้อง ไอ้เหี้ยนี่ร้อน ร้อนจะเป็นจะตายทำไมไม่รู้
โอ้ยกูท้อว่ะ
เฮ้ยมันไม่คุยกันแล้วเฮ้ย
ก็เห็นมึงด่ากูแบบว่ากูแค่ด่า
เฮ้ยเฮ้ย
เองกูไม่ได้ด่าเหี้ยอะไรมึงเลยมึงออก
เอาแล้ว เอาแล้ว เอาแล้ว
อ้าวแล้ว
เอาแล้ว
ไม่ด่ากูด่ามันอยู่ทุกวันมึงเป็นคุยอะไรโดนด่าไม่ได้
โอ้ย โอ้ย
พี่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 
นะต่อยเลยพี่นะต่อยเลยพี่
เงียบหาพ่อมึงเหรอฮะ
เออ
ด่ามันทุกวันไอ้สัตว์มันน้องกูมึงเป็นคุย
เออเป็นคุยอะไร
ไอ้หน้าหี
ยังไม่พูดอะไรเลย
แหมไปพูดพ่อมึงไงไอ้สัตว์
อุ้ยอุ้ย
ใช่ครับใช่ครับ
เด็กเหี้ยกูเพื่อนเล่นมึงเหรอไอ้หน้า
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้เฮียนี่ไอ้เฮียนี่ไอ้เฮียนี่เดือดไอ้เฮียนี่เดือดละ
อ้ามึงคุยอะไร
เอาแล้วเอาแล้วตึงจัด
ใจเย็นไว้ใจเย็น
แม่มึงอ่ะ
เดี๋ยวดิพี่
เหี้ย
ใจเย็นใจเย็น
จริงครับพี่รีบเป็นน้องครับ ผมรู้ครับ
เป็นคุยให้กูโทรหาทิวลิปตอนนี้เลยป่ะล่ะ
เฮ้ยเอาอะโทรหาเลยว่า
ใจเย็นเว้ยใจเย็น
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนี่มันชัดเลย
เป็นคุยแล้วมากป่ะเห็นด่ากูตอนแรกกับกูด่ามึงสักคำยังให้เด็ก
เฮ้ยชัดเลย
ไม่ควรด่า
แล้วเป็นคุยแล้วมึงด่ากู
เอ้ยเราเป็นคุยอะไรอ่ะอ๋อ
บอกใจเย็นใจเย็น
กูถามกูถามว่า
ใช้ได้บ่อยยังวะแถวบ้านกูมันใช้ได้ครั้งเดียวแล้วก็เริ่มเลยอ่ะ
มึงเหรอกูได้ด่ามึงเหรอ
เอาเพี้ยเนี่ย
กูด่ามึงกูด่ามึงเหรอมึงด่ากูกูด่ามึงเหรอ
น่าจะอยู่
เอาเนี่ยกูถามเนี่ยก็กูใจเย็นแล้วเนี่ยกูด่ามึงตอนไหนกูด่ามึงตอนไหนอ่ะกูถาม
โอ้ยก็หลายคุยอยู่นะ
อ่ะแล้วมึงด่ากูทำไมมึงด่ากูทำไมอ่ะ
เอาละตึงตึงละตึงจัด
ไอ้ด่าไอ้ด่าอะไร
มึงด่ามึงด่ากูทำไม
ไอ้ด่าว่าอะไร
อ้าวไอ้เหี้ยมึงลืมตัวเองอ่ะมึงด่ากูว่าอะไรอ่ะ
ไอ้ด่า
โอ้ย
อยู่พูดหน่อย
ลืมแล้วเหรอมึงลืมแล้วเหรอมึงด่ากูว่าอะไรอ่ะ
ก็ไตครับใครด่า
แกล้งบ้าแล้วเหรอคือไงมึงออกลูกแกล้งบ้าเลยเหรอ
อุ้ยแกล้งบ้าเลยเฮียอยู่ก็อู้กากาเลยอ่ะ
ด่าว่าอะไรพ่อมึงอ่ะฟอร์ม
อุ้ยอุ้ย
ไอ้ชนบทไอ้สัตว์
อุ้ยใจเย็นใจเย็น
อุ้ยแม่งแม่งเหยียดเลยแม่งเกลียดชนบทเลย
บทไอ้เหี้ยบ้านติดถนนลูกรังมาฟอร์มไอไอไอ
เฮ้ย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 แม่งเฮียแม่งเฮียแม่ง
เขาไอเฉยพี่พี่ไปบูลลี่เขาทำไมเนี่ยเขาไอเขาเจ็บคอ
ฟอร์มเยอะไอ้หน้าหยีพระเอกไอ้สัตว์
เอาพวกกูเจ็บด้วยนะเนี่ย
ไอ้เบสเบสมึงพูดดิ
ลูกศิษย์ลุงโทนี่ปะเนี่ยพี่สลับ
ไอ้เหี้ย
ทำไมเบสไม่
กูด่าไอ้ทิวลิปอยู่อย่างนี้ทุกวันอยู่แล้วใช่ไหมไอ้ทิวลิปมันน้องกูป่ะ
เอ้ยเอามาเอามาเอามา
เขาพระเอกกูด่าทิวลิปอยู่
เออเขาพระเอกเขาพระเอก
เราเป็นเพื่อนกับทิวลิป
อันนี้พวกนี้มันน่าจะเป็นกลุ่มเป็นเพื่อนแก๊งเป็นอะไรกันอยู่แล้ว
ครับ
อยู่เป็น
หน้าหยี
แท้เลยเหรอ
ไอ้เหี้ย
ครับออกรูเดียวกัน
เป็น คุยอะไรศาสตร์อาการเยอะเหรอเป็นคุยอะไรฮะทิวลิปเป็นเมีย
ไทยมุงไทยมุงไทยมุง
พระเอกขี่ม้าขาว
เอ้ยเอาหวังก็มาวะไอ้เชี่ยนี่แม่งสติแตกแล้วเนี่ย
เมื่อกี้ผมตอนมาแล้วมันออกเกมอ้าว
ต้องเขาออกไป
กูพูดว่าอ่ะแล้วกูพูดแล้วกูพูดว่าอะไรต่อกูพูดว่าอ่ะอีดอกทองอีดอกเหี้ยลูกอีดอกกูแค่จอยมาก็ออกเกมกูพูดแค่นี้มึงด่าว่าอะไรกูไอ้สัตว์มึงลืมแกล้งบ้าไปแล้วอะ
ไอ้ด่าว่า
เป็นคุยอะไร
ไม่รู้ใจเย็น
ใจเย็นคุยไอ้สัตว์เพื่อนเล่น
โอ้ยใจเย็นคุยเลยอ่ะเอาวะยึดแม่รวมตัวในเซิร์ฟอยู่ตรงนี้หมดแล้วไอ้มัด
ไอ้สัตว์
นี่ลุงโทนี่ปะครับ
ไอ้หน้าเหี้ยไอ้สัตว์ไอไอพ่อมึงไอ้ชนบทเย็ดแม่
เอ้ยไอ้ชนบทโอ้แม่งเป็นคำด่าด้วยวะ
โทนี่ปะครับ
เว้ยมึงไม่พอใจอะไรมึงทักไปหาทิวลิปบอกขอไอ้จีกูได้
เฮ้ยเฮ้ยและคุณแอบถ่ายและคุณแอบถ่าย
เหี้ย
จริงได้ครับจริงครับ
ไม่ได้
เอาว่าเอาว่าถึงจัด
จริงพี่พี่ว่าไงผมว่างั้นพี่
จริงครับมีเชือกวิเศษด้วยนะครับ
ไอ้หนัง
แม่งด่าใครวะสรุปกูยังไม่รู้เลยแม่งด่าใครเนี่ย
เหี้ยไอ้สัตว์ออกมาจากอยู่บนโลกความจริงอะไรไอ้เย็ดแม่ไอ้หน้าหีก็รู้อยู่คำพูดกูด่าด่าแค่ด่าเล่นๆไอ้เด็กเหี้ย
ใครจะไปรู้มึง
ใช่ครับเอาว่า
อุ้ยควายเนี่ยถ้ากูถ้ากูพูดไปกูโดนด่ายับเลยมึงเชื่อปะ
ฉันฉันจะปกป้องทิวลิปนะ
เข้ายังไงอ่ะกูเข้ามาใน roblox
เรียกมาพี่ดอนพี่เม้ง
มึงจอยห้องกูมาดิ
ไอ้สัตว์
ไม่มีเพื่อนกูเหรอมึงจอยห้องไอ้มาร์ทมาดิ
ผมว่างั้น
มึงจะพระเอกต่อปะเนี่ยกูถามมึงจะพระเอกต่อปะเนี่ย
ไปห้องยังไงอ่ะอยู่ในดิสเหรอ
ไม่มึงมึงไม่ได้เป็นเพื่อนพวกกูเหรอ
ไม่กูถามว่ามึงจะพระเอกต่อปะเนี่ย
ไม่พอใจอะไร
ตอนไหน
หมายถึงได้
เอาแต่กูแต่กูพิมพ์ชื่อกูไปแล้วก็
อะไรนะตั้งแต่แรกที่อะไรมึงใช้โทรศัพท์เล่นน่ะกูฟังไม่รู้เรื่องไหมมันตัด
ชี้มึงด่าแรงจัดเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
มันพระเอก
พูดแรงเกินหรือเปล่าครับ
ไม่ได้พระเอกเหี้ยเลยเสือก
เสือกเสือกเสือก
ผมก็ในมือถือเนี่ยพี่
อันเนี้ยกูพิมพ์ไปแล้วในห้องแชทอะ
ผมไปเนี่ยพี่
กูพิมพ์ไปแล้วไอ้ชื่อกูแอดมาเดี๋ยวกูรับ
เฮ้ยเบาๆก่อนดิ
จะด่ากันเป็นคนกัมพูชา
ผมเล่นมือถือเนี่ยพี่พี่บูลลี่มือถือผมทำไม
เอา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 ไอ้เหี้ยนี่ร้อนไอ้เหี้ยนี่ร้อนแทน
เบาหน่อยครับพี่ผมบอกเบา
เป็นคนกัมพูชา
ไม่สรุปกูถามว่า
จะด่ากันทำไม
สรุปมึงยังไงเนี่ยมึงจะพระเอกต่อไหมเนี่ยฮะ
ไม่เคยเป็นพระเอก
ไม่เคยเหี้ยอะไร
เอ้า
ควายแหมไอ้ทิวดิถ่ายรูปโชว์ตูดขาวๆนิดหน่อยแหมเอาหวังเข้าสิงเนี่ยนะปกป้องไอ้เหี้ยโถ่ไอ้สัส
จัดกันมาก่อนนะ
เด็กเหี้ยเอาหวังไอ้แม่เย็ด
เอาจริงไหมครับพี่
โอ้เขาด่าอะไรกันน่ะ
พ่อมึงอะตอนกูตอนมึงด่ากูมึงไม่คิดอย่างนี้
ด่าอะไรกันครับ
ๆเฮ้ยขอขอไอจีทิวลิปหน่อยครับ
ตอนมึงด่ากูไม่คิดงี้อะ
เฮ้ยนี่นี่เอาหวังของจริงนี่
พูดเนี่ยไอ้สัตว์ฮะ
เห็นเห็นอยู่ด่าไปทั่วไง
เฮ้ยเฮ้ยข้างหลังคุยกันแป๊บนึงหนุกมา
เลื้อนเลื้อนพ่อมึงอะถ้าเลื้อนกูจะเป็น
ว่าแบบ เออด่าแล้วเขาน่าจะใช้คำพูดแรงแหละ
อ๋อ
แซวเล่นกับเพื่อนอะแต่ว่าคือคุณอีกคนเขาน่าจะไม่รู้เขาก็เลยเหมือนไปด่า
ชื่ออะไรวะ
อ่า
ที่พูดอย่างนั้นกับคุณทิวลิป
แป๊บนึง อ่ากูฟังเพื่อนทิวลิปพูดอยู่
ใช่คนทิวลิปนี่น่าจะเป็นเกย์ด้วยนะเกย์ลับอะ
เฮ้ยอยู่ๆทิวลิปก็กลายเป็นเกย์รับเฉยเลยเอ้า
แม่งเป็นคนเทากัมพูชาเหมือนกันได้แท้
เอาแม่งกลายเป็นคนกัมพูชาเลย
โอ้
เขาก็ด่ากัน
เกย์ลับ ไม่เจอ
ไม่เจอ
เนี่ย
จริง
เฮ้ย
อีกคนนึงก็กลายเป็นพริก
พิมพ์ถูกแล้ว
เดี๋ยวไปยืนฟังเลยเถอะ
เฮ้ยตรงนั้นยังด่ากันปะ
อย่างนี้จะร้องเพลงชาติกัมพูชาให้ใครฟังล่ะ
ผมกูยาวกว่าแม่มึงอีกสามสาบานแน่เลยมึงบอกกูตัดตรงเรียน
เออเธอเธออย่าไปด่าเขาอย่าไปด่าเขาเขาไม่รู้เขาไม่รู้เขาไม่รู้
ไม่มีครับ
มีบ้างหัวเค
อ๋อนี่เหรอ
ไม่มีแต่ตอนเนี้ย
แอดมายัง
เอ้ยใครมายูใครเป็นเสียมวะ
ไม่มีครับไม่มีใครเสี่ยมครับ
เอาน้องกูหายเลย
เอาน้องหายเลยด่ากันน้องหายเลย
ลุมคุยอะไรกันเยอะแยะเนี่ย
เอากูกูโดนด่าเฉยแล้ว
ครับพี่พี่หัวร้อนนะครับไอ้โรส
ไอ้โลน
ราคาแพงนะครับ
อันนี้พี่
ปล่อยฝึกราคาแพงนะตัวเป็นล้านเลยอะ
ได้มาแล้วเหรอ
เหมือนจะได้ได้แต่ด่าเขาไอ้รถคืออะไรวะ
แอคเซปอ่ากูกูรับแล้วมึงจอยปะ
ตอนตกมันตอนนี้
เฮ้ยยังยังยังอยู่ดี
รูปหลังมาตบหัวใครรูปหลังมาตบหัว
พี่คนนี้ก็ได้พี่พี่พี่
ฮัลโหลพี่ต่อยปะเนี่ยเขาต่อยปะเนี่ยพี่
พี่ว่าอันไหนพี่ว่าอันไหนคือทูน่าระหว่างอันที่เรา
ผมมีคันโออ่ะพี่ผมมีคันโอ
กูไม่ได้เล่น
อุ้ยอุ้ยเดือดเดือดจริงเดือดจริงมาเขาเดือด
พี่และคุณ
ผมเองผมเอง
พี่โจเบียร์
เออไอ้เหี้ยแค่ไอ้เหี้ยแค่บอกว่าแค่ด่าทำไมเนี่ยเดือดขนาดนี้เลยเหรอวะ
ผมเมื่อกี้มีคนด่าพี่หัวโล้นนะครับ
อะไรวะเดี๋ยวอะไรกูอีกอะ
มึงมึงเบียวแล้วไม่มีใครด่ามันเลยเฮียเออ
ไอ้เหี้ยนี่เซียม
จะมารูป
ไอ้เหี้ยนี่เซียม
ด่าหัวโล้น น่าจะเป็นไอ้อ้วนเสื้อเขียว
ไอ้เหี้ยนี่เซียม
เอาหาย
อ้าวกูเฉยเลยกูไม่ได้ด่าเลยมั่วจัด กูไม่ด่า โอ้มึงโยนเลยนะ กูบอกว่าใครกินฟันโอเปล่ามั่วจัด
ไอ้นี่มันตัวเสี้ยมตัวยุแน่ๆดู
ใครใครโอริโอวะเดี๋ยวกูกูยุบเลยไอ้สัตว์เดี๋ยวกูยุบ